สวัสดีค่ะพี่น้องแฟนเพจอันมาเบิ่งอัน พระเจ้าแห่อันพระเวทค่ะ มีแต่วัยรุ่นมีแต่วัยรุ่นค่ะพี่น้องมีแต่ผู้สาวซ้ำหน่อย คน โอ้ยแม่ผู้ใดล่ะนั่น แม่หมอลำธิดาพร อันนี้แม่เสียเหลืองๆเนี่ยแม่หมอลำนี่ค่ะนี่คนน่ะ แม่หมอลำธิดาพร <laughs> เอ้ยเออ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 พ่อน่ะ แห่พระเวทจังไหนจังมีตั้งวัยรุ่นแท้ เสียเหลืองๆน่ะแม่หมอลำธิดาพรนี่ค่ะพี่น้องคุณ ข้างหลังข้างหลัง โยกโยโยกโย อายกในหางเคียง คุณ คุณยาย คุณยายโฟกัสคุณยายเสือเหลืองๆเด้อค่ะพี่น้อง มาได้บุญบันธิดาพรค่ะมันแห่พระเวทค่ะอันขบวนพระเวทกลายไปแล้วอันนี้ขบวนอันผู้สาวสำน้อย แวะกินน้ำละบัน